สวัสดีครับ มื้อนี้มาพบกับครูเที่ยงครับเด้อนะครับ มื้อนี้สิมาเปลี่ยนนะครับ ตัวนี้เป็น Casio นะครับ WK 3500 นะครับ มื้อนี้สิเปลี่ยนจากแบบรุ่นแผ่นดิสนะครับนี่อันนี้คือรุ่นแผ่นดิสนะครับ รุ่นแผ่นดิสแบบนี้สิเปลี่ยนเป็น USB นะครับนี่อุปกรณ์นะครับ หัว USB นะครับ หัว USB เป็นแบบไหนนะครับเดี๋ยวเราเบิ่งใกล้ๆครับผม หัว USB นะครับก็คือ จะเป็นแบบนี้นะครับเป็นหัวแปลงนะครับ ผมถ้าแนวสนใจนะครับที่เป็น ที่หัวเป็นแผ่นดิสนะครับ อยากเปลี่ยนเป็นแบบนี้นะครับ ติดต่อเข้ามาได้ นะครับ ผมเดี๋ยวมื้อนี้เราจะมาเบิ่งกันนะครับ วิธีการเปลี่ยนนะครับ พร้อมกับ ใช้ มันจะเปลี่ยนเป็นแบบนี้เลยครับมัน นะครับ อันนี้เป็นของแบบรุ่นเก่านะครับจะเปลี่ยนมาเป็นใส่แบบ USB นะครับ เพราะว่าตัวนี้เวลาใส่ไปมันก็จะมีอายุการใช้งานของมันนะครับ ผมอ่ะเดี๋ยวเรามาเบิ่ง เดี๋ยวเรามาดู ไปพร้อมกันเลยนะครับ ผมไปเลยครับ ครับผมมาเบิ่งกันนะครับ รุ่น Casio นะครับ WK 3500นี่สิมีข้อดีก็คือว่า รุ่นนี้นะครับผมบ่ต้องไปถอดออกทั้งแผงนะครับ เราไม่ต้องไปถอดออกมาทั้งฝาหลังเนี่ยครับบ่ต้องไปถอดนะครับเขาขันน็อตเนี่ยครับมันมี1 2 3 4 5 6 7 8 9 10น็อต10ตัวนี่ครับตรงเนี้ย นี่ครับถอดแค่แผ่นนี้ออก นะครับแผ่นนี้ออกแค่นั้นเองนะครับ ไม่ต้องไปถอดฝาหลังทั้งหมดนะครับถอดออกปุ๊บมันจะเห็นนะครับ ตัวนี้เป็นหัวอ่านแบบ floppy disk นะครับ หัวอ่าน floppy disk นี่นะแผ่นดิสไม่ได้ใส่ทั้งนี้นะครับแผ่นดิสใส่ด้านล่าง ตรงนี้นะครับไม่ก็จะมี สายแพรนะครับ ด้านบนจะมีสายแพรกับสายไฟอยู่แบบนี้นะครับ เขาขันนะครับน็อตจะมีอยู่4ตัวนะครับ ตรงนี้นี่ ตรงนี้ให้ระวังครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเหี่ยลงไปข้างล่างนะครับ เดี๋ยวน็อตมันจะร่วงลงไปข้างล่างนะครับ เราต้อง ระมัดระวังดีๆนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ขันออกนะครับ นี่ คือ นี่นะครับ จะเป็นน็อตนะครับสี่ตัวนะครับ ตรงนี้ เราจะถอดตัวนี้ออกมาก่อนนะครับ เรียบร้อยนะครับ4ตัว แล้วก็คอยขยับออกมานะครับนี่ครับแล้วถอดออกมาประมาณนี้นะครับ นี่ครับเอียงออกมานิดนึงเห็นป่ะครับมันจะมีสายแพรนะครับ อันนี้จะเป็นสายไฟนะครับนี่สายไฟจะมี2เส้นแดงขาวตัวนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นสายแพรนะครับค่อยๆนะครับ ต้องค่อยๆดึงนะครับเพราะสายแพรจะขาดนะครับนี่รุดแล้ว นะครับ แค่นี้เองนะครับนี่อันนี้คือตัวแผ่นดิสนะครับนี่ครับตัวอ่านหัวแผ่นดิสนะครับที่ใส่นี่ถ้าหัวแผ่นดิสก็ที่ใส่แบบนี้ นะครับใช้คู่กันแบบนี้นะครับแต่เขาจะเปลี่ยน นะครับ มาเป็นตัว USB แบบนี้นะครับ USB อยู่นี่ ตอนนี้มันกลับหัวนะครับนี่ครับ เขาต้องใส่ให้ถืกนะครับ เพราะว่าตอนนี้เราต้องใส่ตัวหนังสือให้มันกลับหัวด้วย เวลาเข้าไปมันจะอยู่ในลักษณะนี้นะครับ ถ้าเขาใส่ถืกหันหัวขึ้นแล้วเขาปีนคีย์บอร์ดขึ้น เวลาหมุนคีย์บอร์ดตั้งขึ้นแบบนี้มันจะกลายเป็นหัวลงนะครับ เราต้องให้หัวมันปักลงนี้นะครับ วิธีการครูเที่ยงนี่ เพื่อไม่ให้ผิดพลาดเนี่ยครูเที่ยงสิเฮ็ดจั่งซี้นะครับ นี่ครับ วางเทียบกันจั่งซี้ นี่ครับ นี่มันจะวางเทียบกันจั่งซี้ ครูเที่ยงสิเอาขึ้นมาทีละฝั่งก่อนนะครับ จะเอาด้านนี้ขึ้นมาก่อนนะครับ วิธีการคือขันน็อตออกนะครับ อันนี้เราอาจสิเอานี่มาวางก่อนก็ได้ เดี๋ยวน็อตมันจะร่วงลงไปนะครับ เดี๋ยวน็อตมันจะร่วงไปข้างล่างนะครับ จะเห็นชัดๆนะครับ นี่ปึ๊บ นี่ครูเที่ยงก็จะขันออกมาครับ น็อตฝั่งซ้ายก่อนนะครับ น็อตฝั่งขวานะครับ ปึ๊บ นี่ครับ น็อตมันจะอันเล็กๆนะครับ มันจะมีไอ้ในกล่องตัวแปลง USB เนี่ย มันจะมีน็อตมาให้อยู่นะครับ เฮาสิใส่ตัวนั้นก็ได้นะครับ หรือสิใส่ของที่อยู่ในกับเครื่องนี้ก็ได้นะครับ แล้วแต่เฮานะครับ เนี่ยครับ แล้วครับ อันนี้ครูเที่ยงก็ยกขึ้นมาครับ ยกขึ้นมาติดตัวบนเลยนี่ครับ เพราะว่าถ้าเฮาจั่งซี้มันจะบ่ผิดพลาดนะครับ เพราะว่าน็อตมันจะบ่มีการใส่กลับหัวกลับหางนะครับ ส่วนมากเวลานั้นก็จะ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวสิขอใส่เป็นน็อตที่มานำตัวเขามันจะง่ายกว่านะครับ มันจะเล็ก นี่ครับ มันจะมีน็อตแถมมาให้จั่งซี้นะครับ ซึ่งน็อตตัวนี้มันจะน้อยกว่าน็อตตัวนี้น้อยหนึ่งนะครับ มันจะใส่ง่ายนะ มันจะใส่ง่ายกว่านะครับ อันนี้น็อตคือแถมมากับตัวแปลง USB นะครับ ที่มาแถมมาอีกสี่ตัวนะครับ เราก็จะใส่เข้าไปนะครับ ฝั่งนี้นะครับ เราจะใส่ตรงนี้นะครับ ใส่มันตรงหูนะ ถ้าใส่ไขควงก็ได้นะครับ แต่ครูเที่ยงใส่สว่านเจาะ ใส่สว่านขันมันจะลดเวลานะครับ ลดเวลาในการทำงานของเราไปได้พอสมควรนะครับ ค่อยๆขันนะครับ นี่ ได้แล้วหนึ่งรูนะครับ ต่อไปเป็นรูที่สองนะครับ นี่ รูที่สอง เนี่ย มื้อนี้เป็นคลิปอาจสิยาวจักหน่อย แต่ว่าเฮ็ดให้เบิ่งละเอียดนะครับผม เพราะครูเที่ยงสิบ่ได้ตัดเด้อนะครับ คลิปครูเที่ยงก็สิไป เฮ็ดไปเรื่อยๆนะครับ อาจสิมีหยุดแหน่ แต่ว่าสิบ่ได้มานั่งตัดนะครับ นี่เรียบร้อยแล้วครับ นี่ ด้านนี้แล้วนะครับ ด้านนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ ตัวหนังสือต้องกลับหัวอยู่ตลอดเวลานะครับ เพราะว่าเราต้อง นี่ เฮาก็มาเทียบฝั่งนี้ นี่ เอาขันออก น็อตพวกนี้เฮาก็เก็บไว้นะครับ เฮาขันใส่ตัวอันนี้ไว้คือเก่า นะครับ เฮาก็ขันใส่ตัวไอ้ฟลอปปี้ดิสก์ไว้ ก็หัวฟลอปปี้ดิสก์บ่ได้ฮ้างนะครับ หัวฟลอปปี้ดิสก์ไม่ได้พังนะครับ แต่ว่าแค่เราเปลี่ยนให้มันใช้งานได้ง่ายขึ้นนะครับ ให้มันใช้งานได้สะดวกขึ้น เอาง่ายๆนะครับ เพราะว่าเรา เทคโนโลยีมันเปลี่ยนไปนะครับ ไอ้ฟลอปปี้ดิสก์มันอาจสิบ่ค่อยเหมาะแล้วนะครับ ซุมื้อนี้มันอายุการใช้งานของมันก็สั้นนะครับ ว่าง่ายคือลางเทื่อมันกระทบกระเทือนตกจั่งซี้ ก็ฮ้างแล้วครับ ตกก็พัง ไอ้จัมเปอร์นี่ยังเก็บไว้ใช้ได้นะครับ จัมเปอร์มันต้องใช้นะครับ จัมเปอร์แต่ละรุ่นก็สิใช้บ่คือกัน แต่ว่าของยามาฮ่ากับตัว 3500 นี่ใช้ตัวเดียวกันนะครับ ใช้ตัวจัมเปอร์แบบเดียวกันเลยนะครับ คือบ่ต้องไปเฮ็ดหยังมันนะครับ ซื้อมาก็คือใช้ได้เลย บ่ตรงช่องนะครับ นะครับ เสร็จสรรพขั้นตอนนี้นะครับ ขั้นตอนการแปลงเรียบร้อยนะครับ อย่าลืมว่าเวลาใส่ต้องกลับหัวนะครับ ต้องกลับหัว อันนี้เฮาก็เก็บไว้นะครับ ไว้สำรองไว้ เผื่อว่าได้ใช้ในเครื่องไหนที่หัวอ่านพังนะครับ ลูกค้าบ่อยากเปลี่ยนเป็น USB นะครับ ครูเที่ยงก็สิมีอะไหล่เปลี่ยนไว้ให้นะครับ ไว้เปลี่ยนไว้ให้ลูกค้าที่ยังใส่แผ่นดิสก์อยู่นะครับ รุ่นนี้ข้อดีคือลงจังหวะนะครับ มันสิบ่ลบนะครับ มันบ่ต้องใส่ถ่านเลี้ยงจังหวะนะครับ รุ่นนี้ อ่ะ มาลองมานี่ครับ วิธีการขั้นตอนต่อไปคือ ใส่เข้าไปในเครื่องนะครับ นี่ขั้นตอนไปเมื่อกี้นะครับ มันจะมีสายไฟเนาะที่ครูเที่ยงบอกนะครับ สายไฟกับสายแพนะครับ สายแพนี้ใส่เข้าไป มันจะมีอันนี้อยู่นี่ครับ มันจะมีล็อกมันอยู่นะครับ เอาใส่เข้าไป ใส่ให้ตรงนะครับ เวลาใส่หัว ใส่สายแพนี้ต้องใส่ให้ตรง แล้วก็อย่าให้มันหักนะครับ เพราะว่าถ้าเสา หรือว่าอันนี้หัก เข็มใดเข็มหนึ่งหักเนี่ย มันก็สิให้มีปัญหาในการโหลดจังหวะบ่ได้นะครับ นี่เรียบร้อยครับผม นี่ ปึ๊บ นี่สายมันจะตึงพอดีเลยแหละครับ สายจะตึงพอดีเลยนะครับ สำหรับนี้นะครับ ปึ๊บ นี่เรียบร้อยครับ ขยับมาข้างหน้า เดี๋ยวนะครับ ฝั่งซ้าย ขยับหาช่องเยอะหน่อยครับ ขยับหาช่องนิดหน่อย ด้านซ้าย นี่นะครับ ข้างหน้ามันจะพอดีเลยนะครับ ด้านหน้าก็จะพอดีเลยนะ เพราะต้องเล็งดีๆนะครับ นี่ นี่ครับ ได้แล้วนะครับ ด้านหน้าก็จะพอดีนะครับ นี่ก็ขันน็อต 4 ตัวนะครับ ตัวนี้จะเป็นน็อต 4 ตัวนะครับ ตอนนี้ก็ต้องระมัดระวังครับ อย่าให้น็อตมันเหี่ยลงไปข้างล่างนะครับ มันจะได้รื้อใหม่เบิดนะครับ มันจะได้แกะออกใหม่เบิดเลย ค่อยๆขันลงไป เอาให้ตรงรูก่อนนะครับ เอาให้ตรงรูก่อน เดี๋ยวจั่งขันนะ รู เดี๋ยวครับ บ่ตรงรูบ่ได้นะครับ มันบิด ตรงจักหน่อย ขันรูนี้ก่อนนะครับ เพราะว่ามันอยากบิด มันอยากนี่จักหน่อยครับ เพราะว่าขามันกางออกหน่อยหนึ่ง แล้วก็รูที่ 4 นะครับ รูที่ 4 ก็สิดันเข้าไปหน่อยหนึ่งครับ หลุดออกจากช่องนิดนึง นะ เมื่อแล้วเราก็ลอง เราก็ขันครับ นี่เรียบร้อยนะครับ นี่ทั้งหมดสี่ช่องนะครับ สี่รูนะครับ เราก็ปิด นี่ฝามันจะอยู่จั่งซี้นะครับ บนล่างนะครับ ปิดเข้าไป น็อตตัวนี้จะมีทั้งหมด 10 ตัวนะครับ เราก็ขันเข้าไป เดี๋ยวก็ได้จะบ่ขันเบิดนะครับ จะบ่ขันหมด จะลองขันอันนี้ก่อน นี่ เดี๋ยวสิขันเบิดเลยก็เดี๋ยวน็อตมันสิหลุดนะครับ เดี๋ยวน็อตมันจะหาย น็อตมันจะเสีย มันสิได้บ่ได้นำหาใหม่นะครับ ขันหมดเลยนะครับ ตัวที่ 4 ตัวที่ 5 ไปตัวที่ 6 ตัวที่ 7 ตัวที่ 8 ตัวที่ 9 ตัวที่ 10 มีทั้งหมด 10 ตัวนะครับ น็อตด้านล่างนะครับ ปึ๊บ นี่ ฝาฐานไว้ นี่นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่นะครับ เห็นบ่ครับ เรียบร้อยนะครับ อันนี้คือตัวหนังสือมันสิกลับทาง